ดีค่ะ เช้านี้นะคะ เจมีทริคดีๆในการรับประทานผลไม้นะคะ วันนี้นะคะขอเสนอฝรั่งค่ะ ภาษาอังกฤษว่า guava นะคะ ภาษาจีนนะคะ 番石榴 นะคะประโยชน์ของฝรั่งนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ในฝรั่งนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ จึงช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ชะลอวัยนะคะ อันดับที่2นะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ อันดับที่3นะคะ ดูแลในเรื่องของผิวพรรณนะคะของเราให้เปล่งปลั่งนะคะมีน้ำมีนวลนะคะ สดชื่นเลยนะคะ ส่วนอันดับที่4นะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการ ลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักนะคะ ทานฝรั่งแล้วดีมากเลยนะคะ เพราะว่า คอเลสเตอรอลต่ำนะคะ ข้อที่5นะคะ สามารถเคลือบกระเพาะอาหารเราได้นะคะ แล้วก็ป้องกันโรคบิดนะคะ ผู้ที่มีโรคบิดหรือว่าท้องเสียทานฝรั่งก็ช่วยได้นะคะ มาทานผลไม้ฝรั่งกันเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะคลิปต่อไปเจนจะนำเสนอผลไม้อะไรติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ